อยู่ได้เสียมโอุ้อดินธรรมดาหรือว่ามักน้ำให้ก่อนจักน้ำมันเกิดหยุแหนชับมันเอาชับเสียมันอตานุ่งผูมีวิชานขุดดินอ่อนนะอยู่เนาะเราเห็นห้องน้ำผูบักวงญ่นึงหลายเถิดไปได้หนึ่งนุ๊กจกจกมาเงาเห็นบ่อย้ยเ้พื่อนปัญหาต่ำลงเลยออ เฮ้คอยเข้าเจ้ท่านเฮ้าก็บคุดเช้าอีกมันขึ้นก้อนตะกันนากระเจี๊ดเป็นแม่แหละเออกันบดทันเลยกันเฮ้าก็ตั้งเส่าลักมันก้อนพอน้ำบ้านเคยอยู่ได้เคยกันเออการมาบดได้อันนี้ก็บดทันอันนี้ก็บืนการใช้ได้ขึ้นอย่างนากะเจี๊คู่นึงอ่าแต่ว่าเพื่อเอินเสาเสาเสาเอกเนาะเสาเอกเสาโทู่ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะกับมาพบมาพอ่อกับซองเบาตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยตอนนี้เนาะกายโยหน้าบ้านหน้าเฮือนของอ่าเบาโนมในดวงตาแล้วเนาะอ่าโทุหันมาทางอ่าเฮือนอ่าน้องมูเนาะพี่น้องเนาะก็ะถือว่ามีหัวมีแค่แบบนี้แต่นาง นมักจับใส่เรียบร้อยน้องพี่น้องเนาะโอ้คักหักแบบนี้ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะโุ้นางไอเสียงเราเห็ดติดรถอึนหึนอยู่จัิงด้สิเมื่ออลไรบ่เนาะพี่น้องเนาะสิเมื่ออลไรบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเลยเพราะว่าายเวียกไหลงานไปบ่าวตากเอ้าว่มื้อนี้ก็มาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะออกมาแต่เศร้าแน่พี่น้องเลยก็เลยเอ้าดวงขึ้นไปทางเฮือนอ่าต่ดอกนุ่มทางเฮือนน้องปลาก้อนเหมือนกัน อามาเวะบางคอนเนาะมาด no? ูหลายเอฟซีเอ็วาเนาะดูที่ฝันบ่มักพี่น้องเลยว้าอยู่สันอ่าผู้ซอยบ่ไปเผาสันผู้เผาบ่ซอยโอ้ยเนาะบ่ตาบ่จะความสิวาแล้วเนาะนี่กะสิวาจังได๋ก็พี่น้องเนาะกะสิให้อ่าสิช่วยจังได๋ช่วยได้กะช่วยแต่เหือแต่แห้งนี่แหละบ่ตายยอมแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยว ลอยก่อนเนาะซื้อลอยมาตอนเขาให้สรางก่อนเพราะมือนี้นี่คือเห็นพากันขุดเสาเฮือนบอ่เนาะดูจะไหนถึกทับถึงทับมอยู่ยังไงดูเด็ดใช่ไหมเนาะเดเ็เอาเอ้าพี่นอ้องฮะเนาะก่อนอื่นทางบ่อตาเองกอ็ขอาการทักทายสบายดีครับผมเองพี่น้อง fc เบิ้ตสุขุสุคนพี่น้องเลยว่า,าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือาทางต่างประเทศน้ำเนาะ ขอบมุกขอบใจไดาลายพี่น้องที่เขามาเบิ้งมาส้มแล้วก็บอกโฆษณา,า,าพี่น้องเลยทางเขาเบื่อต้องเวตาเพิ่นกะนยังไงยังอ่าโบได้ขึ้นมาเมื่อนี้เมื่อวานนี่เพิ่นขึ้นมาอยู่พี่น้องเมื่อวานนี้บ่าตาพาเบอแสนไปทาแขข์พี่น้องเลยเนาะไปเไวียกไปจะเป็นเวียกอีบยังก็ทาบเบิง้งอ่ามือวันที่ซิบกว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิได้ปูได้จักน้ำกันเมื่อนั้นแหละพี่น้องเลยตอนนี้ยังเก็บเป็นความลับอยู่เหมือน อาโถหฮึนี่ไงอะไรแล้วช oh. awesome. ิมืออะไรบ่หรือว่าเขาห่มบ่อ้ออาโธ่เนาะบ่ได้มาเมื่อหนึ่งสองมือกัดรักเห็ดป่าเลยเนาะดูสวัสดีนะพ่อเด้อดูจักอ่า เอินพอเบดนี่แหละพี่น้องเลยอะทุกกำลังลงมือเนาะดินแขงเลดิดินแขงวะโอ้ยนี่แหละมืออันเห็ดอ่กระเทิบเพียงเพื่อนก็ได้จนุดพากันตัดไมเ้เอาจนุดบุคคลอะทุกได้ได้เบรสรบนะเบสนี่เติมนี่ได้หรือเป่ฮะได้เติมเบรส,รบบรสรบนะเบสกับพลังนี่ยังยังเบสโอ้นี่นีนนนะ่นี่ส์ะอ่ะ ผู days, uh, ้ใดเลือกเอาตามใจมาร์กลดโดยโดยใช้สารตรองนุ่มเน่ไปดูเห็นไปชื่อนักกินหม้อโอ้ไปดูเห็นคนหนึ่งโดยสบายดีอ้าถูกเนาะมาหนี้ลดลงมือแล้วนี่ว่ามือพับมือพับเดยอะอคนเจ้าพราได้ไผ่ชันผู้นี้ ลานบ่อเออลานมาลินนะครับอ๋อเสื่งนี่พอดีเป๊ะเลยเพี่องอเนาะเฮ้ยพอพอแล้วมานอยูม่มานอยู่ถือบนหฮมเยู่ววมานอยู่ถือบนหฮมถือบนหฮมอันนู้นเพินน่งไปดูเห็ดอ๋อเนาะดีว่า ตรงตรงครับกองทรายเลยนี่โอ้ได้ส่วนได้แบ่งออกพี่น้องถือว่าถือว่ามือนี้นี่คุดคุ้มไว้นะน้องผ่อเนาะมืออื่นนี่ย่อบ่มะออืมเอชิญได้นี่กับได้นี่กับมาเด้อมากินอ่าต้มไก่มาซอยแห้งกันเด้อตาตาเตรียมไว้บ่ ฮะมีมีอยู่บกคือว่าพวกเห็นไข่เจ็ดตันะนี่เห็นได้ใส่เกงหรือไม่วกเขาแกงบุกช่ต้มกบนี่งอ่ะต้มกบโอู้ยดอกคักแล้วใส่ต้มกบชั่วอ่าต้มกุบแต่ว่าพอทานคนคล้ำกบใช่ไหมจ๊ะเบิ่งเบิ้งเปิดเซลคนก่อนเนาะคือได้ยินว่าใครเนาะคล้ำกบนี่เนาะบ่มีได้แต่บ่มีบ่อ๋อ้ยแนว่ามีผู้คล้ำกบใช่ดอก อ๋อน้าเนาะพี่แห่งคักคนน่ะอ่าโชยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่าซอยเพิ่นก่อนจะคุมจั็กหน่อยจั็กหน่อยแต่นุ่มอ่าเราสิมีแนวเว้าค่อยจั็กหน่อยโอ้ยว่ามาฮอดแล้วก็บ่ซอยเนาะเพราะว่าอ่ามื้อนี้คือสิบ่ได้อยู่นี่อ่าโดนปลาได้กี่น้องเอ้ยเพราะว่ายัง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 มีเวียกอยู่เนาะอ่าเขาเอื้อยเพิ่น chị ô pê hùng mò môn yi chị mike a bird pike yi dong yi dong yi wiii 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 Hả, wiii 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 con, chị wiii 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 wiii

làm hẳn, lẽo pha và nhõm mือ gánh vào cả. Dia dia đi bay, à bưng năm cà pô, phun con. Cái bọn đấy, cứ เอาชับแต่ม yes. ันถึ s <S ี่ยงคืนแห่มันก็อยู่ได้เสียมโอ้แล้ก็คือดินธรรมดาได้ดูว่ามักน้ำให้ก่อนจักน้ำมันก็เหีนแห่มันชับมันเอาชับเสียมมีแต่นู่นภูมิพิชานคุดดินอ่อนนะบอยู่เนาะลราเห็ดหองน้ำผูบักง่วงย่งใหญ่เนึงเพื่อนเพื่อนเอารู้จักเข้าไปโอ้คาร์บอลงระดับเน็ตเน็ตเะดับเกนจะว่ามีเล็กอันเพื่อนเล็กแฉงบ่เล็กอันหนักห่อเนาะ ได้อยู่เห็นอยู n ่นเพื n ่อนน้องป่านะตอนนี้นะอ่าแต่ว่ายันว่าเพิ่นกะอ่าเห็ดเบี้ยเพิ่งเบิ้งเบึงเดี๋ยเบี้ยสิลองซับซับเบิ้งซอยกันยัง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 อีกประมาณจักๆเส้นกว่าพออ่าอีกอีกอีกสิบเส้นได้บ่ปลาสิบปลาย Hai, đây. Quá thu. Cấp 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 lập mà này. Tầm tiếng này. Ô, Lại được đi ni. Bái. Nó. chúc mà nhau ni hết bên hai tầm lung đi. đấy. Thôi, là cho thế โอ้ยแดวอยู่ด้วมือนี่้วพทนีโอ้ำบ่แข่งกับได้นี่อ้เนาะโอ้ยอเนาะคนพ่อยากเทกมันบ่แข่งคน่อเดี๋ยวบได้ตก่ไม้ผม่ จะมา้าคุดได้แบบจังวะอลิมกับวบุ้แข่งมาแดงเนาะจังววะมันจา้มเป็ียมอ้วมันะมเลิน่มเงไดเสียมซื่อเด้ม,มีนีดเดียวนบ่ถ่าตา

Ờ, đây to đấy, sầu đây, đây, đây to Bố đây to ăn điều Còn vừa sầu, sầu sẵn sầu nháo chứ không đây của chắc Dần, đừng có sầu, sầu Sầu sẵn sầu nháo Cô hết có đây, có hết lép hay cả Dần, sầu sầu Một nó sầu có chắc để nhau. Ra hết Để không Bực, đổ, nó hít sau một chứ bắt nhau ní buồn. đi. Trinh à quá đây, Trinh tụi đi tụi thấy, quá บอกกันตัวสามสี่ต้นทางนี้ไขยุ่งออไปทางไหนอ่อนไขย,ยุ่งเพราทางข้างนั้นสีอ่อนอยู่เนาะชาตาเนาะนาดินต,ตอ,อนนี้ไขยุ่อ่ามันมันกับไ <ตา S 2> ขแข,ยยขงบนนี้แหละมีแข,งขง็งเลย<อ>พูดได้ชะตาไม่ได้พูดได้เ <c oughs> นาะไม่ได้พูดแค่แต่นุ่มมากก็เหยีดเส้นละ หมดขึ้นมาดิอดาถูเอาไปอาถูชอยกันที่เราคนละเล็กคนละน้อยขอมันแข็งลีดินแห่แป็กแปกโอ้แบบแบบมันนี่เอาเอาตามเลขกระปูนี่โอ้ พักกินข้าวเช้าหรือเปล่าพีา่เจ้ายังยังอยู่เอ่าฝนแต่พ,พอมาแต่เช้ามาแต่เช้าพาาูนตาตาลาก,กันยังต้มกบอยู่ไปทันโอ้โอ้บิดลานอลไรทั้งนั้นเออโอ้พฝนเป็นพฝนเป็นเอาได้จ็กปีอะไรเนาะเจ็ดจ็ดปีเลยล่ะยื้ออยู่บ้านนี่ เดียว่าเดียว่าสาวนี่นี่เสาสมบัตินะตัวนี้นี่นะนี่เป็นดินโพนใช่ไหมพ่อมันสิแข็งนั้นเป็นดินเท่าคูนเป็นดินเท่าคูนเลยหน้าผนนั้ยังลงมหฮอดอ่าอยู่แต่ถึงแต่คืออาณาดินไปทะชาชนเดี่ยวโกยคุดอ่อนบวบล้มาาลงแล้วเออโถ ย้ำพุดสาวสินะมีคนมาหลายๆเนาะหัวหัวเพินว่าพอตาก็บะว่าบ่อเผาเมื่อหับเอื่อยออกจากห้องหมอกกับอีสียูน้ำจนจนแล้วอยู่ดอกพี่น้องแร่เอฟซีเป็นว่าผู้ผู้เผาบ่อชอยผู้ชอยบ่อเผานะชอยก็ชอยได้แต่เพื่อแต่แห้งอีแล้วเนาะถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่อ ซอยมากอะจะจะเอาอย่างขึ้นกันและชอยเนาะพอยังบิงเคร็แคอมเนต์ตอนขออน้ำน้วจักนี่เงื้อพอมันมันเป็นดินแบบยงามแรงเลยนะนี่นะน้ำผลงบุทันลงเนาะเพราะมันเป็นดินคูนเนาะเออมงเหนีอน้อเนบ่มีเลย ท่านพากันตัดเสากระถึกแล้วมนะขุดลงไปบไวายแล้วท่านเพือ่อเพืเออ่อเ,เพื่อเพือเทปูนขึ้นมาอีกแบบ10เซนเทปูน10เซนเหลือไว้4สิปอันนี้ปูนบมขแข่งก็ตั้งมาได้อีกแต่วโด หายเดิอัไม่ได้พูคุมอยู่อ่าบ่เมนว่าอ๋อชันวอาซี่ดอกเอายยันเผื่อยมเจ้าแล้วมียุบหมุงบายนะสิคุดนี่บัดเรืองเธอบัดแดดังแห้งบัดเด้อครคได้เนาะขัคันบายมีโอกาสแล้วเทเอือคันคุ้มแบบนี้ยันบายบุลแล้วเน่ะเป็นไม่ดไปทุกคุ้มเอาชาวบามันอันนี้กะ หรือว่ามันชามาวิทย์มืออื่นน oh. oh. hmm. uh, uh. uh ี huh. ่ม oh. ok. ันบ uh ่ม huh. ีม uh ืองามบ่างใช่จ uh ัง huh. ว่าเพื่อนว่าให้ตั้งได้ตั้งมืออื่น๋อเฮาเฮาฉังเชื่อเขาขุดเสาเอกมันขึ้นก่อนเกันนั่นนากสิเฮ็ดเป็นนั่นแหละเออการปะทะเลยกันเขาก็ตั้งเสาลักมันก่อนเพราะว่าน้บ้านเคยอยู่นะเคยกันเออการมาปะได้อะไรก็บ่ทันอะไรก็ะปืนก็ใช้ได้ขึ้นอย่างนากรนเชิดกู่นึงอ่าแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเสาเสาเอกเนาะเสาเอกเสาทูบบ่ผมลงตรงนั้นผมเมานี่แหละ คุนให้เดินงั้นลูกมาเลยแม่ลูกมาขุดช่วยแม่โว้ยเบ่งกหน้าแดงมาเด้อมาเด้อมาขุดคุมช่วยเด้อพอเพื่อนอารมณ์ไพ่ก็ไปใช้ผมเองคนลงกุ้มนั่นบ่ยังบ่เฮ้ยเนาะได้ทังนี้ลง บ่ห่ปตาหมาอยู่มันจังว่างือดมันจังว่างืดงืดจกงายักระรอบบัดนี่ขัดขัดได้ชำนีนะยวผมท่านว่าคุดลงกงเดียวเดี๋ยวมันยังจะคือเนื่องอยู่นะไม่ทางไม่อพ่าเพื่อดินเฮามันคือน้ำเนาะ มันอยู่ทึ่งพี่แอนดินคูนบาเนี้มันหลดป้อทุเป็นดินดากเลยอ่าเป็นดินทรายกับลงงานโย่เนี่ยเป็นดินะนี่พี่น้องมันลงยากหนกเนี่ยอ่าทุกสามขุดเดินสามเดินสี่เลยเดียบเดียวกันเลยตึงๆเลยอย่างไรจะพอเราคือว่วปากบวนิงแทะเนาะเห็ดจะม้อยอยู่แต่ก็มานไปจังนี่ โอ้เข่งก็กันเนาะพอแต่ละบอนเนาะ่อ่าชาวบทันนลีก็เมนเมนเเอาสองเสาก้อนเมนบ่เออสามสามบ่โอ้ป็นเป็นเป็นยังไรเพื่อนเพื่อนเพืนเอาขี้ไปก่อนบ่บอได้มันแรีว่าสามกับเอิญครูคือกันเลยโอ้ครูสาอครูสองครามว่าเพื่นเป็นครูสามกับตั้งสมเสา เอิญครูนึงคือเก่าก็เอิญคูนึงเนาะแต่แต่ว่าในตำราเป็นครูเด้มันคือคูสามครูสามอะไรต้นก็เอิญคูนโอ้เรียนเรียน่ะมาชี่น่เอิญคูนึงนี่นะโอ้หน่งครูสองคูสามคูสีคูสี่คูเนาะแล้วบาเทือนเนี่นะให้เอิญเป็นเนือวนี้นี่นะอื ครู3ครู3บ่ว่าครู2ครู3อ่าเนาะยากดอกอ่าถือว่าโคตคมจ้าจ้าขุด้ออ่าแม่นางน้อยธรณีเพิ่นก็ยกย้ายอย่งเรียบร้อยไ้เด้อ่อนีดอกอ่าว่าเพิ่นจะให้ลานี่บ่ไปขุดนี่ฮะอืมสิขุดบ่สิขุดบ่บ่าจ้างมนึงขุดบ่ หึชื่อจังไดก่อนี่ฮะอ๋ออืมอ่าพี่หนองเนาะเดดฮอเอาอดพอ่นฝนนั้น่นได้ห่มหรได้กุ๊บเลยคุณนะยิมิมยังยังยังอีกหนึ่งสองสามสี่ห้า กเจหอีกเจ็ดต้นผูชุ่มชุชุมุ่มให้คุดชอยบอกเด้อเพรายันพิสูจน์เนาะต่นี่เด้แต่นี่เด้ใกล้เลยบ่าะว่าาะว่าคือเห็นเราพอเพิ่นคุดเพียนเพียนก่อยันยัน yên yên phết sụt hơn đấy còn này. ô lúc lúc nhau này vợ này. ô sẽ pha lẽ sẽ chậm măm nha. Bung nạn điện thăm chong nắm chịu lông gặp lông nắm chịu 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 lông ตัดเสาเอาอ่อตัดเสาเอาอะมาเดียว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 ชิโตอีกเปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเพราะว่ามันมันจังได้แบบจังงามรถสินะนะเนาะจังไดก็คือชิได้ขอโตจบคลิปคนเด้อพี่น้องเนาะเอาไว้พบไปพอกับบอตานในคลิปต่อไปเดียวอ่าชอยทางเขาอ่าพอสร้างเพื่อนอ่าขุดเสาอีกกอนพี่น้องเลยเนาะ จากต้นจากใดจังซีกับเนาะตอนนี้ก็ถือว่าสิบโมงขึ้นออกจากห้องหมอ12บสอโมงพี่น้องเนาะก็พอดีลงไฟประมาณสิบโมงนึงพี่น้องเลยก็ฮอดขอบมุณขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิร์มาชมเนาะแล้วก็ปกตขถามโฆษณาพี่น้องเลยว่กว่าเนาะว่าผิดพลาดประการใดว่าประมวลนวลหูจังใดกันก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์จะคู่สุขคนเด้อเนาะก็คือจะได้เขากราบเข้ามา